เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
First blood. Ace!
มาว่ะเฮ้ยสงสัยตอนนี้จะได้คนจะได้เพชรอีกแล้วอะ โอเคเอ้ยน้องคนนี้ซ้ำนะครับเมื่อกี้เล่นไปแล้วนะขออนุญาตเตะนะครับ มาขอคนใหม่ขอคนใหม่ โอเคอันนี้ใหม่หมดนะใหม่หมดเนาะฮาเดสนะครับมีน้องฮาเดสน้องพาต้าน้องแคมโนวันนะครับไปลุย นะมาช่วยพี่แบกแรงหน่อยนะเห็นก็เห็นกันอยู่ว่าฝีมือพี่มันอ่อนนะไปครับจัดไป G18 ลุย สู้ๆนะทุกคน MVP แจกเพชรไปเลย เฮ้ยมันมา 2-3 ตัวเลยวะ เจ้าโอ้โหยโหอย่างแม่นอย่างแม่นอย่างแม่น โหเขาใช้ปืนที่มันเล็งได้อะ พี่เอาเพชรมาจากไหนพี่เติมให้นี่แหละครับ
Double kill.
ไม่ได้เอามาจากไหนหรอกพี่เติมด้วยเงินของพี่เองนะครับไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะ
Triple kill.
มาว่าเฮ้ยสงสัยตอนนี้จะได้คนจะได้เพชรอีกแล้วอะเมื่อกี้นะครับน้องเฟิร์สนะที่ชื่อน้องเฟิร์สนะครับแคปหน้าจอตัวเองแล้วก็ทักพี่มาในเพจได้เลยนะเดี๋ยวพี่แจกเพจให้นะครับพี่เติมเพจให้นะขอนะครับขอให้ทักมานะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีหลักฐานนะครับเดี๋ยวพี่ตัดคลิปลงให้นะ หนูอยากเล่นกับพี่แต่ไม่อยากได้เล่นเพชรเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่จะแจกเพชรอะ พี่จะแจกน้องก็ต้องรับไว้สิ อุ้ยเพื่อนเราน็อกเพื่อนเราน็อกหาเดทน็อกอะ ฮาเดสน็อกฮาเดสน็อกเดี๋ยววิ่งไปเก็บฮาเดสก่อน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ไง เฮ้ยทำไมพี่ยิงมันไม่ได้อะเมื่อกี้ อะไรวะ
Double kill.
เฮ้ยดูเฮ้ยโหแคมโนวัน ตอนนี้1เท่านะครับตอนนี้1เท่านะ มันกำลังจะเดินไปชุบเพื่อนนะครับมันกำลังจะเดินไปชุบเพื่อนนะเลข4มาเลยเลข4วิ่งมาเลย
Double kill.
เลข4วิ่งมาเลยตั้งไอวอลชุบเพื่อนหน่อยเลข4ทำไมไม่ตั้งเฮ้ยมาแล้ววิ่งเข้าหลังมาแล้วเข้าหลังมาแล้ว เข้าหลังมาแล้ว
Double kill.
ต้องตบมือให้เขาหน่อยไหมน้องพัตต้านะครับ UFO พัตต้านะแคน UFO ใช่ไหมเนี่ย ตั้งแต่ลงแรงมานี้อ่อนมากเลยกากากหรือเขาเรียกง่ายๆว่าไก่ไก่อะ นั่นไงนั่นไง เพื่อนเราน็อกเสียงอย่างนี้ไม่ชอบเลยเสียงเพื่อนเราน็อกเนี่ย
First blood.
อยู่ข้างบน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้โหมันไม่ตายอ่ะ มาวะดูฮาเดสนะครับฮาเดสจะเอายังไงฮาเดสจะไปยังไงก็ ดูมีระเบิดไหมระเบิดไม่มีด้วยโอเคเอาเว้ย ฮาเดสบอกกูจะไปไงต่อดีวะเฮ้ยพี่อยู่หลายคนจัด เอ้ยโอ้ยโอ้ยมาสามทิศทางเลยโอ้ยโอ้ยน็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่งว่ะ น็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่งนะมันกำลังจะไปชุบเพื่อนนะครับมีวิ่งมาอ้อมมาข้างหลังแล้วหนึ่งตัว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อ้อมมาข้างหลังแล้ว
Double kill.
เรียบร้อยนะครับ ต้องขออภัยในความเสียงดังด้วยนะ ลุ้นชิบหาย ลุ้นมากอะน้องๆ ขอบคุณสำหรับไลค์นะครับ
First blood.
เรียบร้อยเฮ้ย เหลือสองเราเหลือสี่ นอกจากพี่จะเดินออกไปตาย โอเค
Double kill.
เรียบร้อยโอ้โหตีนี้เดือดว่ะเฮ้ยตีนี้มาว่ะตีนี้ตึงตีนี้ตึงตึงเลยอะ ตีนี้ตึงเลยอะบอกเลยตีนี้ตึงเลยอะนี่ดูมีระเบิดแล้วน้องๆ คืนนี้ไลฟ์สดไหมไลฟ์ครับพี่เอาเพชรมาจากไหนไม่ได้เอาเพชรมาจากไหนครับพี่เติมนะครับพี่เติม พี่ก็เติมเหมือนน้องๆกันแหละแต่พี่จะเติมให้น้องๆแทนไงเติมให้พี่โอเคไหม เขาอยู่ข้างบน ระเบิดระเบิดระเบิด
First blood. Ace!
โอ้โหโบย่าไปแล้วอะครับ มาตอนนี้มีคนได้เพชรอีกแล้วอะมีคนได้เพชรในเกมอีกแล้วอะ นี่นะครับคนที่ได้เพชรของเรานะชื่ออะไรเอ่ย น้องแคมโนวันนะครับเอ้ยชื่อเดือด น้องแคมโนวันนะครับ น้องแคมโนวันนะครับทักเข้ามาในเพจพี่ได้เลยนะแคปหน้าตัวเองนะครับแคปชื่อตัวเองแคปตัวละครตัวเองนะครับและส่งเข้ามาในเพจเลยนะพร้อมกับ UID นะครับ เดี๋ยวพี่เติมให้จัดไป